สวัสดีค่ะวันนี้มารีวิวเมือง Yoya กันต่อเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะไปโรงเรียนค่ะ เข้าไปเลย เข้ามาแล้วก็จะมี3สถานที่ให้เราเลือกนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปฝั่งนี้ก่อนค่ะ ฝั่งนี้ กดเข้าไปเลย โอเค เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ มาถึงเราก็จะเจอยูนิคอร์นก่อนเลยค่ะ ยูนิคอร์นเป็นตู้เก็บของ มีของเก็บไว้เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ตุ๊กตาโชว์ อันนี้เป็นหมอนดาวหรือเปล่า อันนี้นาฬิกาสาย อันนี้อะไรอะแผ่นซีดีเหรอ น่าจะใช่ อันนี้ก็เป็นลูกบาส หุ่นยนต์ เดี๋ยวเราปิดคืนค่ะ ปิด นี่ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งไหนก่อน ไปฝั่งซ้ายก่อนก็แล้วกันค่ะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้องน้ำ นี่เราก็เอาคนมาอาบน้ำได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ไปหาคนก่อน โอเค เอาคนนี้มา นี่เราเลิกเรียนมาเราก็มาอาบน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดสิ เอาทำไมใส่ผ้าขนหนูไม่ได้อะ ใส่ผ้าขนหนูไม่ได้หรอ ใส่ผ้าขนหนูไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราลอง นั่งโถดู นี่นั่งโถได้ แล้วก็อาบน้ำ ปิดประตูด้วยค่ะ แล้วเราก็เข้าห้องมา นอน อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ นี่ เปิดมาก็จะเจอเสื้อผ้า เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชุดกัน เปลี่ยนชุด โอ้ เหมือนไอ้นั่นเลยค่ะ เหมือนมาริโอ น้องๆรู้จักมาริโอไหมคะ ชุดนี้เหมือนมาริโอเลย ใส่หมวกด้วย อันนี้ก็จะเป็นปืน ปืนสำหรับเล่นเกมค่ะ ถอดหมวกออก มาเปิดคอมสิ นี่เราก็นั่งเล่นเกมคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้ พอเราเบื่อแล้วก็ไปตรงอื่น โอ้ มีหุ่นยนต์ด้วย โคตรเท่ หุ่นยนต์ขยับได้ด้วยนะคะ นี่ ขยับได้ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่แผ่นเกม เราก็เอาแผ่นเกมมาใส่ ก็จะเป็นเกมยิงอะไรนะ ยิงสลามหรือเปล่า รู้สึกว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขาจะชอบเล่นเกมค่ะ เฮ้ย อันนี้คุ้นๆ อย่างกับถุงมือทานอส นี่ ใส่มาแล้ว โอ้โห มีถุงมือทานอสด้วยค่ะ โคตรเท่ เก็บเลย เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องถัดไป ห้องถัดไปรู้สึกว่าพ่อหนุ่มคนนี้เขาจะชอบกีฬาค่ะ นี่มีชุดกีฬาให้เปลี่ยน แล้วเปลี่ยนชุดเลย เก็บชุดเก่าด้วย อันนี้เป็นอะไร เป็นเบาะนะคะ อันนี้นั่งได้ นี่ในกระเป๋ามีของหรือเปล่า ไปดูสิ กระเป๋าเปิดได้นะคะ ไม่มีของ เดี๋ยวเรามาใส่ของกัน ใส่อะไรไปโรงเรียนดี ใส่สเปรย์ก็แล้วกัน ใส่นี่ขวดน้ำดื่ม อันนี้อะไร นกหวีด ใส่นกหวีดไปด้วย โอเค เรียบร้อย พร้อมไปโรงเรียน แล้วเราก็ไปโรงเรียนกันค่ะ บึ้นบึ้น มาดูห้องถัดไปค่ะ ห้องถัดไปเป็นหนุ่มนักดนตรีนะคะ นี่ เป็นหนุ่มนักดนตรี ก็จะอยู่ตรงนี้ มีกีตาร์ กีตาร์ตัวนี้สวยมากเลย สีสันสดใสค่ะ มีกลองด้วย นี่ บึงเบอะบึงเบอะ ตู้เสื้อผ้า เปิดดูหน่อย ก็จะเป็นชุดแบบนี้ค่ะ ลองเปลี่ยนดู เท่ เท่มากเลย แล้วก็นอน ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับหอพักนักเรียนชายค่ะ เดี๋ยวเรา ไปดูอีกฝั่งหนึ่งกัน เรายังไม่ได้ดูอีกฝั่งหนึ่งเลย อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตู้กดของค่ะ นี่มีนมมีอะไรกดเลย ของก็จะออกมาตามที่เรากดนะคะ ก็สามารถให้ ตัวละครมากินได้ค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงค่ะ เป็นหอพักโซนผู้หญิงค่ะ นี่ โอ้ยมีน้องแมวด้วย น่ารักที่สุด น่าจะเป็นตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาน้องแมว อันนี้ก็จะเป็นชุด เฮ้ย คนนี้ ทำไมดูลึกลับ อย่างกับแม่มดเลย คนนี้เป็นแม่มดหรือเปล่า ดูจากห้องแล้ว สาวคนนี้น่าจะเป็นหมอดูค่ะ มีแบบตำรา มีลูกแก้ว มีอันนี้ด้วยเป็นนาฬิกา นี่คือเป็นรูปของราศีค่ะ ก็มี 12 ราศีเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันค่ะ ห้องนี้ มีชุดอาบน้ำ มีตุ๊กตาด้วย เฮ้ย ห้องนี้น่ารักค่ะเนี่ย ตุ๊กตาสองตัวนี้น่ารักมาก มีแปรงปัดแก้มด้วย คนนี้ต้องเป็นเน็ตไอดอลแน่นอนค่ะ ดูจากไฟนะคะเนี่ย มีไฟเยอะแยะเลย น่าจะเป็นเน็ตไอดอล เต้น TikTok อะไรอย่างนั้นค่ะ แบบเลิกเรียนมาก็มาเต้นถ่ายลง TikTok สวยๆ มีแว่นให้เปลี่ยนด้วย ไหนลองดูซิข้างหลังมีอะไร ข้างหลังเป็น รูปฟลามิงโก้นะคะ เป็นฉากหลัง ให้น้องนอน นี่ก็มีโทรศัพท์ด้วยค่ะ ตรงนี้เห็นไหม กำลังไลฟ์ TikTok อยู่ เดี๋ยวมาที่ห้องถัดไปค่ะ โอ้ คนนี้แม่สาวนักดนตรีแน่เลย เนี่ยแบบชอบเต้นนะคะ ชอบเต้นก็จะมาเต้นตรงนี้ โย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  เต้นไปเต้นไป อันนี้อะไร เฮ้ย คนนี้ของเยอะ เป็นผู้หญิงที่มีของในตู้เสื้อผ้าเยอะ ก็จะใส่ชุด แขวนคืน มีอันนี้ด้วยนะคะ เครื่องดื่ม ไหนเรากินดูสิ อร่อยค่ะ นี่แล้วก็สามารถเลือกเพลงได้เลย รู้สึกว่าเกมนี้จะลดเสียงไม่ได้ค่ะ พี่ก็เลยปิดเสียงไป อันนี้น่ารักอะ ตุ๊กตากระต่าย ถือได้ไหม ถือตุ๊กตากระต่ายได้ไหม เดี๋ยวออกมาจากอันนี้ก่อน ถือดูสิ น่ารักอะ น่ารักมากเลยค่ะ ตุ๊กตากระต่าย ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับหอพักนักเรียนผู้หญิงค่ะ นี่ ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนะคะ 3 ห้อง 3 คน 3 สไตล์ค่ะ คนนี้ก็จะเป็นนักดนตรีนะคะ นักเต้นนะคะ คนนี้ก็จะเป็นเน็ตไอดอล คนนี้ก็จะเป็นหมอดู น้องๆชอบคนไหนก็สามารถมาเล่นได้ค่ะ แล้วก็หิวก็มากดขนมตรงนี้กินเลย กดได้เรื่อยๆนะคะเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นนักเรียนชายค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ มาดูว่าพี่จะพาไปรีวิวที่ไหนต่อค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย